สวัสดีค่ะ paveenaค้าวัวค่ะ วันนี้เอาคลิปวัวที่ส่งไปจังหวัดสุโขทัยมาให้ดูนะคะ จำนวน สิบแปด ตัวค่ะ เป็นวัวที่จะนำไปเลี้ยงขุนนะคะ สเปคหูสั้นหน้าแก่ บรามันลูกผสมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสเปคที่พี่เขาจะเลี้ยงไปส่งเวียดนามนะคะ ไปส่งที่อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัย ก็ลูกค้าเนี่ยติดต่อรถมาเองนะคะ เพราะว่ารถเราอะไปไม่ถึงสุโขทัย ถามว่าไปได้ไหมเนี่ย ไปได้ แต่ว่าเรื่องของค่ารถและความชำนาญทางอะค่ะ มันก็จะไม่เท่ากัน เพราะว่าคนที่เขาไม่ชำนาญทาง เขาก็จะต้องมีการบวกค่ารถเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้อยู่แล้วนะคะ เราก็แนะนำว่าถ้าบางพื้นที่ที่รถเราไปไม่ถึง ลูกค้าสามารถติดต่อรถเองได้นะคะ วัวชุดนี้จำนวน สิบแปด ตัวค่ะ เป็นตัวผู้ทั้งหมดนะคะ นำไปเลี้ยงเป็นวัวขุน ไม่ได้ไปเป็นวัวพ่อพันธุ์ หรือไม่ได้นำไปเลี้ยงปล่อยทุ่งนะคะ การขุนของพี่เขาก็คือให้กินอาหารข้นและฟางนะคะ ไม่ได้ให้นำไปเลี้ยงกินหญ้า ราคาวัวอยู่ สามหมื่น กว่านะคะ ชุดนี้ บางคนเนี่ยติดต่อเข้ามาถามว่าวัวชุดนี้ราคาเท่าไหร่ ชุดนั้นราคาเท่าไหร่ ขอตัวเลขเป๊ะๆ paveenaไม่สามารถแจ้งตัวเลขเป๊ะๆได้นะคะ มีอยู่สองกรณีคือกรณีที่หนึ่ง วัวมันไม่ได้เป็นมีสเปคหรือมีขนาดเดียวกันทุกตัวนะคะ ท่านเห็นวัวชุดนี้ไม่ได้หมายความว่าท่านจะได้ราคาแบบชุดนี้นะคะ เพราะว่าบางชุดเราซื้อได้ถูก เราก็ส่งถูก บางชุดเราซื้อแพง เราก็ต้องส่งแพงนะคะ ให้ดูเป็นราคาโดยประมาณนะคะ เอาเป็นสเปคที่ท่านชอบ ท่านพอใจว่าเราเลือกสเปคแบบนี้ ท่านชอบไหม ท่านอยากได้แบบนี้ไหม ค่อยติดต่อกันนะคะ ไม่ต้องถามตัวเลขหรอก เพราะว่าราคาวัวเนี่ย มันก็อยู่ในตัววัวอยู่แล้วอะค่ะ ถ้าคนที่เขาซื้อขายเลี้ยงวัวอยู่เป็นปกติอยู่แล้วก็จะรู้ว่าวัวแบบเนี้ยมันจะราคาไม่เกินนี้ประมาณนี้ค่ะ นอกเสียจากว่าบางท่านที่ทำการตกลงซื้อขายกับเราแล้ว เราก็จะเอ่อพูดคุยว่ามันจะได้วัวประมาณนี้ประมาณนั้นนะคะ กรณีที่สองคือ ลูกค้าบางท่านเขาซื้อไปเพื่อที่จะไปทำการขายต่อ เขาก็ต้องบวกกำไรนะคะ เราไม่ทราบว่าคนที่ติดต่อเข้ามาคือคนที่จะไปซื้อท่านนั้นต่อไหม เราก็ต้องให้เป็นความลับของลูกค้านะคะ ข้อมูลของลูกค้าเราให้เฉพาะคนที่ เขาซื้อวัวกับเราเท่านั้น คนที่เข้ามาบางคนสอบถามราคาเพื่อที่จะไปเทียบตัวขาย แบบนี้เราก็ไม่สามารถแจ้งได้นะคะ เพราะว่าบางตัวอย่างเงี้ยค่ะ มันมีราคาเกินที่เราส่งให้ลูกค้าเยอะมาก สมมุติว่าวัวไซส์ ไซส์ สองหมื่น เราอาจจะซื้อมา สองหมื่นสองพัน แต่ชุดนั้นที่เราส่งไป สิบ ตัว เราอาจจะขาย สองหมื่น ก็ได้ เพราะมันมีตัวที่ ตัดราคากันอยู่ แบบนี้ค่ะ ท่านจะมาเทียบตัวขาย ท่านอาจจะขาดทุนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราลงคลิป ดูสเปคที่เราซื้อ ดูลักษณะวัวที่เราซื้อ ดูวัวที่เราทำที่เราหาให้ลูกค้า แล้วก็เอาราคาคร่าวๆไป ดูว่ามันตรงสเปคตรงใจของท่านหรือเปล่านะคะ ท่านได้ราคาเป๊ะๆไป ท่านก็ไม่สามารถที่จะเอาวัวแบบนี้ราคานั้นได้เหมือนกันนะคะ บางคนเนี่ยมาดูย้อนหลัง สี่ห้า เดือนและปีหนึ่งแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะยังมากำหนดราคาเดิม มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ วัวชุดนี้เราไม่ได้เทียบความสูง ไม่ได้ชั่งน้ำหนักนะคะ คุยกับลูกค้าว่าลูกค้าจะเอาไปเลี้ยงขุนแบบไหน อยากได้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ ตั้งงบไว้เท่าไหร่ งบประมาณที่ให้มา วัวราคาณปัจจุบันมันจะขุนได้ประมาณนี้ประมาณนั้น บวกลบ ที่คุยกัน บวกลบน้ำหนักปลายทางที่คุยกัน ขึ้นอยู่กับอาหารของผู้เลี้ยง ขึ้นอยู่กับ การเลี้ยง ขึ้นอยู่กับการกินของวัวนะคะ เราก็ไม่สามารถแจ้งเป๊ะๆให้ได้ ลูกค้าอยากเอาไปชั่งน้ำหนัก เอาไปชั่งได้ แต่เราไม่ได้ขายชั่งน้ำหนัก เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ได้คิดว่ามันจะต้องมีน้ำหนักตัวเลขออกมาเท่าไหร่นะคะ เราซื้อวัวตามราคา ตามไซส์ ราคาตลาด หลายๆท่านบอกว่าซื้อแบบนี้ไม่ได้ ก็ ต้อง เข้าใจอะค่ะว่าวงการที่เขา ทำเป็นอาชีพกันอยู่แล้ว วงการนายฮ้อยที่เขาไม่ได้มีวัวเป็นราคากลาง มันก็ต้องมีค่าเรียนรู้เป็นค่าครูกันไปนะคะ บางคนอาจจะซื้อแพงกว่านี้ บางคนอาจจะซื้อถูกกว่านี้ ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะ แต่ละตัวนะคะ ชุดนี้ส่งไปแล้วนะคะ ลูกค้าก็พึงพอใจมาก เราก็ชื่นใจค่ะ เวลาส่งงานไปให้ลูกค้านะคะ บางคนเนี่ยถึงขนาดมาขอซื้ออยู่ที่หน้าคอก เราก็ไม่ขายนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครถามว่า เอ่อ วัวอยู่ที่ไหน จะมาเลือกซื้อที่หน้าคอก จะมาดูที่คอก เราไม่ได้ขายนะคะ เราซื้อไว้แบบนี้ค่ะ แล้วเราจะเก็บไว้ให้ลูกค้าที่เขาโอนเงินมัดจำและจ่ายค่ารถให้แล้วเท่านั้นนะคะ ค่ามัดจำ มัดจำตัวละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ไม่มีการเลือกตัวนะคะ ไม่มีการยกเลิกออเดอร์ ไม่มีการชั่งน้ำหนัก ไม่มีการวัดความสูงค่ะ ก็บางคนก็ถามว่าแล้วจะซื้อได้ยังไง แล้วจะเชื่อใจได้ยังไง ก็ต้องใช้ความเชื่อใจกันนะคะ ถึงจะซื้อขายได้ เงิน หนึ่งพัน บาทต่อตัว สั่งมา สามสิบ ตัว เรายังซื้อวัวไม่ได้ หนึ่ง ตัวเลยค่ะ ถ้าเป็นไซส์นี้นะคะ ถ้าใครชอบวัวสเปคนี้นะคะ ก็แจ้งว่าสเปคที่ไปสุโขทัย ไซส์ที่ไปสุโขทัยนะคะ เราจำลูกค้าได้ทุกท่านแหละค่ะ ถึงไม่ได้เป็นลูกค้าเราเพียงแค่โทรมาพูดคุยกัน เราก็จำได้นะคะ อันนี้ก็ไปทำยาที่ปลายทางนะคะ ทางเราไม่ได้รับทำยาเพราะว่าวัวมันเดินทางไกล ถ้าวัวเดินทางไกลเนี่ย อย่างยาถ่ายพยาธิมันก็อาจจะต้องมีอาการเพลียหรือว่ามีอาการขับถ่าย ยาบางตัวมันไม่ได้สามารถที่จะฉีดปุ๊บแล้วเห็นผลได้เลยก็จริง แต่วัวบางตัวเนี่ยมันก็เซนซิทีฟนะคะ โดนยาปุ๊บก็มีปฏิกิริยาเลยแบบนี้ค่ะ ลูกค้าก็จะไปทำยาที่คอกปลายทาง อย่างชุดนี้อยู่ที่สุโขทัยก็ไปทำยาอยู่ที่สุโขทัยนะคะ ลูกค้าที่ paveena ลงคลิปให้ดูที่ไม่ใช่ไปเป็นวัวรอขายอยู่เพชรบุรีเนี่ย จะมีกติกามีเงื่อนไขเดียวกันทั้งหมดนะคะ ก็คือว่าลูกค้าสั่งมากี่ตัวก็โอนมัดจำมาตามจำนวนตัวละ หนึ่งพัน สั่งสองตัวก็ สองพัน สั่งยี่สิบตัวก็ สองหมื่น นะคะ ถ้าให้เราจัดส่งให้ด้วยก็ชำระค่ารถเลย ถ้าเป็นวัวหล่อหรือว่าวัวขุนที่อยู่ในระยะไม่ใกล้ไม่ไกล สามารถทำยาให้ได้ก็คิดค่าทำยาตัวละ สองร้อย นะคะ แต่เราจะไม่ค่อยนิยมทำยาวัวขุน เพราะว่าเราไม่มียาเหน็บหู แล้วก็เราไม่มีวัคซีนนะคะ จะเป็นยาบำรุงและยาถ่ายพยาธิ เมื่อวัวไปถึงหน้าคอก ลูกค้าชำระเงินครบ วัวลงที่คอกลูกค้า ชำระเงินครบตามจำนวนไปจ่ายหน้าคอก แต่ต้องจ่ายก่อนวัวลง ให้ลูกค้าสามารถขึ้นเช็คตัวได้ เช็คแข้งขาได้ ดูได้ว่าไม่มีวัวตัวไหนเจ็บตัวไหนป่วยนะคะ แล้วก็อีกในกรณีหนึ่ง ถ้าลูกค้าไม่ได้ให้เราจัดส่ง มีรถมารับ ลูกค้าจะต้องจ่ายเงินครบจำนวนก่อนวัวถึงจะออกเดินทางได้นะคะ เราจะไม่มีการค้างชำระ เราจะไม่มีการให้เอาวัวออกไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรามีหลายเคสมากๆเลยค่ะ ที่สุดท้ายเป็นปัญหาพัลวันกันอยู่ ณ ปัจจุบันก็ยังมีการฟ้องร้องกันอยู่นะคะ เราไม่ได้อยากจะใจร้ายหรือว่าไม่ได้อยากที่จะยุ่งยากในเรื่องของการขายแล้วค่ะ เราอยากที่จะขายง่ายๆ แต่สุดท้ายเนี่ยมันเป็นปัญหาเงินเงินทองทอง เราอยากที่จะเหนื่อยซื้อวัวขายวัวอย่างเดียว ไม่ได้อยากที่จะมาเหนื่อยนั่งตามเงินนะคะ อยากให้เข้าใจตรงจุดนี้ด้วย บางคนอาจจะมองว่า โอ้งั้นไม่เอาหรอก ถ้าจะต้องจ่ายเงินครบก่อน วัวยังไม่ลงรถ ทำไมจะต้องมานั่งรอเงิน เดี๋ยวก็โอนตามไปให้ ทุกคนนะคะ เราซื้อขายกันออนไลน์ เรากินเงินส่วนน้อยนะคะ ห้าบาท สิบบาท เงินส่วนมากมันคือเงินทุน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ไม่อยากที่จะเสี่ยงเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่วัวรถวัวมารับเองตีรถเปล่ามาจากสุโขทัยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ